สวัสดีครับ ผมศุภชัย ศศิกนกนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการนำฟีดข่าวนะครับ RSS จากเว็บไซต์ทางด้านการศึกษามาใส่ไว้ใน Google Sites ของเรานะครับ ก่อนอื่นเลยเปิดแท็บใหม่นะครับ แล้วก็ค้นหานะครับ ข่าว การศึกษา ครับ พิมพ์เข้าไป RSS ด้วยนะครับ Enter นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลือกเอาตามชอบนะครับ มินก็เลือกอันนี้นะครับกระปุกนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เอาเรื่องเกี่ยวกับการศึกษานะครับ การศึกษาโอเค อันนี้นะครับคลังข้อสอบ Copy ตัวนี้ไปเลยนะครับ Copy ไปเลย Ctrl C ครับกลับไปที่เว็บไซต์ของเรา คลิกไปที่ดินสอนะครับ หลังจากนั้นคลิกไปที่ปุ่มแทรก เลือกไปที่ Gadget อื่นๆ ในช่อง Search นะครับ พิมพ์เข้าไป RSS Enter นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ RSS Feed กดเลือก อยากจะให้มีเท่าไหร่ มีสัก 9 อันนะครับ ใส่ URL ลงไป นะครับไซส์เท่าไหร่ ใหญ่หน่อยนะครับ ความสูงเท่าไหร่ดี แล้วแต่ชอบนะครับ มินไม่ชอบชื่อ gadget ต่างๆนะครับ ก็เอาไป แสดงตัวอย่างดูหน่อยไหมถูกใจหรือยังนี่นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ตกลง นะครับ คลิกไปที่ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ให้อยู่ตรงกลาง แล้วคลิกไปที่บันทึก นี่นะครับฟีดข่าวของเราเกี่ยวกับเรื่องการศึกษานะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ สามารถกำหนดขนาดได้ตามชอบใจนะครับ โอเคนะครับ จบเป็นเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ แล้วไว้พบกันใหม่กับผู้ชายผู้หวังดีคนหนึ่ง